เอารถเข็นน่ะไปซื้อขาตั้งกล้อง อุ้ย เอารถเอารถ ไม่รู้เปล่า อ่ะ ไป ทำสปาก่อนไหม อุ้ยทำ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 ด้วยทำด้วยไม่เอาไม่ให้ทำ รามพี่ราม น้องบอกว่าพี่พี่เป็นลูกค้าหรือเปล่าคะอ๋อขอขอโทษครับ อืมฝากเครดิตด้วย อ่ะฝากรถเข็นให้ด้วยจะสปาตรงนี้ ไม่สปาตรงนี้เอาตรงนี้ ใส่ชุดนี้ไป เอาอันนั้นมาให้ สปาด้วยคนด้วยนะ เออ งั้นก็ใส่มาร์กไปเลยใส่มาร์ก แล้วก็ฉีดฉีดฉีด กลิ่นน้ำหอมหอมดี โอเคสปาเสร็จแล้ว นี่ชุดหมี อันไหนของพี่อันนี้ของพี่ อ่ะบัตรเครดิตใคร เอาขอโทษขอโทษครับ ไปวัดสายตากันก่อนนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ระวังโดนบัตรเครดิตฉกเลยนะ ระวังโดนฉกเลยนะบัตรเครดิตจะเฝ้าให้ สายตาสายตาปกติสายตาปกติดีครับผม โอเค ค่ะ ไหนดูสิ คุณสายตาปกติขอบคุณครับ สายตาฉันปกติไหม อืมต้องใส่แว่นไม่เอาฉันไม่อยากไม่ฉันไม่อยากใส่แว่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ มีแว่นหลายอันเลย ไม่เป็นไรหรอก มีคอนแทคเลนส์ด้วยนะ อุ้ยกดผิด บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายค่ะอ่ะ ไม่ใช่บัตรเครดิตจะถือให้ ขึ้นลิฟต์เลยนะ รอด้วย ชั้นหนึ่งเลย ไปชั้นหนึ่งเลย จะซื้อขาตั้งกล้องเหรออืม นานจังไปดูขึ้น เอาโทรศัพท์เครื่องไหนดี เอาอันนี้เป็น iPad ดีกว่า อันนี้เป็น iPad ไว้สำหรับเล่นซิปิโต้นะ ขอบคุณค่ะ เอิมนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอซื้ออันนี้นะโทรศัพท์ หนูเอาอัน นี้ก็นั้นก็เอา iPad รุ่นนี้ แล้วก็หูฟังเอาไหม ไม่เอาอ่ะ ใจเกมก็มี น่ารักดีตัวเนี้ยปะ จ่ายตังค์ด้วยนะ ชานมไข่มุกใครแล้วกินไม่หมดใครเอามาใส่ตะกร้าเลยเนี่ย โอเคค่ะ ซื้อดอกไม้หนึ่งอันค่ะ อี อันซี อันนี้เลยดอกไม้ มันคือแว่นสี เฮ้ยเงินพวกนี้ได้เอามาจากไหนไม่รู้ มีเงินด้วย ใส่ถุงดีไหมจ๊ะ อ้าวเผลอทิ้ง เอ้ยกินเงิน ฮะกินเงินได้ไงเนี่ยฮะกินเงินได้ไงเนี่ยอ่า อืมอืมไม่ กินเงินเหรอกินเงินเหรอ ฮะ ฉันกินเงินไปแล้ว ไม่ ไม่ กินเงินไม่รู้เลยแอบกินเงินพี่กินเงินเหรอเปล่าไม่ได้กินไม่ได้กิน เห็นนะเนี่ยเห็นเห็นจะกินเงินอยู่แล้วเนี่ย เออเออขอโทษครับ ชานมไข่มุกกิน ชานมไข่มุกใครต้องกินให้หมดด้วย โทรศัพท์มือถือ iPad อ่ะ มีขาตั้งกล้องที่บ้านปะวาร์ปกลับบ้านกันอุ้ยไม่วาร์ปได้ไหม ขี้เกียจวาร์ป ก็วาร์ปไปเลยไม่ไม่ไม่วาร์ป เดินไปดีกว่าอือ คือจะไปถึงบ้านเรานะคะทุกคน ขออภัยนะคะมีเสียงแทรกสิครับ ละครเกมเรื่อง ละครสั้นเอฟซี ละครการ์ตูนเหรอการ์ตูนโคค่าไลท์ ละครเกม อุ้ยไม่ใช่บ้านเราอยู่ไหนเอ่ย หาบ้านก่อน นี่คือบ้านเรา โอ้ยโทรศัพท์ ขี้เกียจจ่ายด้วยนะน้อง พี่ขี้เกียจจ่ายด้วย ตังค่าโทรศัพท์ก็แพงๆ อาจจะรอนาน เรียนตัดต่อเรียน ไม่เกี่ยวนะคนนี้ นี่คือบ้านเรา อุ้ยเข้าบ้านไม่ดี จะกดกิ่งทำไมเนี่ยบ้านนี้บ้านนี้ไม่มีใครอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่บ้านคนอื่นนะบ้านพวกเราขอโทษครับขอโทษค่ะพี่หมิว จะไลฟ์สดตอนดึกๆโอเคไหม ห้ามกวนฉันอย่ามากวน เปิดไฟก่อนเพราะว่าเผื่อมองไม่เห็น โอเค เดี๋ยวมองไม่เห็นตอนไลฟ์สด นะ กล้องตอนไลฟ์สดต้องเอา ที่ไฟ หาให้เจอหน้าหาให้เจอหาให้เจอ แดงแบบแดง นี่คือกล้องไลฟ์สดของพี่ อ้าวคนโทรมา จะไลฟ์สดตรงไหนดี บัตรเครดิตใครจะทิ้งเลยน่ะอย่าอย่าอย่าของหนูเอามา พูดให้มันเพราะไหนเราน่ะพูดให้มันเพราะ แกล้ง อืม โอ้ยอย่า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 ทำให้ฉันตกน้ำ ฉีดน้ำหอมก่อน กินน้ำหอมโคตรเหม็นเลย กินแล้วกินน้ำหอมอ่ะ เอวจะไลฟ์สดตรงนี้ ไปเก็บของสิ โอ้ย ทำไมพี่รามโวยวายตั้งแต่เช้าเนี่ยดอกไม้อุ้ยดอกเอาดอกไม้มา เราจะไลฟ์สด ไลฟ์สดเล่นซิปิโต้ไปด้วย ขอเล่นคอมได้ไหมไม่ แป๊บนึงจะไลฟ์สดอยู่เห็นไหม เห็นไหมว่าคนไลฟ์สดอยู่ สวัสดีป่ะต้องไปยุ่งกับพี่รามเข้าไปในห้อง ไปอยู่ในห้องกันเถอะโอเคพี่ โอเคค่ะ สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาไลฟ์สดซิปิโต้นะครับโอ้ชื่ออะไร จะมาไลฟ์สดในซิปิโต้กันนะครับ ฮ่า มาแป๊บนึงนะอย่ากวนพี่ อย่ามากวนคนอื่นเขา อันนี้นะครับมันก็คือดอกไม้ครับอันนี้นะครับก็คือดอกไม้นะครับมีใครพูดตามไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็วางไว้เลยนะครับวันนี้ตอนนี้สามนอนกี่เอ่มพี่รามนอนกี่ทุ่มพี่รามนอนกี่ทุ่มครับ สามทุ่มครับสามทุ่มครับ ทันไหมทันไหมคะทันไหมคะ อย่ามาล้อคนอื่นอย่างนี้ไม่ไลฟ์สดแล้วอู้ไม่ไลฟ์สดแล้วเชื่อ บอกหมิวดีกว่าบอกน้องหมิวมิวน้องมิว น้องมิว อะไรพี่ราม ใคร ปิงอ่ะพูดตามพี่เวลาไลฟ์สดเนี่ยเป็นไรไม่รู้ บอกว่าไม่มาไลฟ์ มี เนี่ยไลฟ์สดพี่ไลฟ์สดอยู่แล้วทำไมไป ไปล้อคนอื่นอย่างนี้เวลาไลฟ์สดล่ะ อืมไม่รู้ค่ะ ไลฟ์สดแล้วก็อย่ามามาหัวล้อคนอื่นอีก ไลฟ์สดแล้วมาหัวล้อคนอื่นได้ไงใช่ ขอโทษค่ะพี่ เฮ้อ นั้นก็ลาคนอื่นเลยนะเออลาไปเลย อะ โอ๊ยโทรศัพท์ไป ไลฟ์สดอยู่ดีๆก็มาพูดตามทำไมไม่ให้พูดตามไม่ได้ ขอโทษนะพี่ไม่หนูไม่ ก็อยากพูดตามอ่ะเสียงไลฟ์สดทีเดียวได้ยินเสียงไลฟ์สดก็ต้องพูดตามสิคะ โอ๊ยลังไลฟ์สด TikTok อยู่ต้องมาพูดตามคนอื่นได้ไหม ใช่ใช่พูดตามคนอื่นมันไม่ดีนะ ใช่ สำหรับ สำหรับคลิปนี้โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ กด bye bye คอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอโทษนะพี่พี่ ทีหลังไม่ต้องมายุ่ง พอพอพอห้ามมาไลฟ์สด ต้องไลฟ์ ต้องไลฟ์สดเลย โอเคไหมโอเค